สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูดวงของคุณในวันนี้กันว่าเป็นอย่างไรนะคะ เลือกไพ่1ใบนะคะพี่หมอจะเปิดให้3ใบ พลังงานของไพ่วันนี้อยากบอกเรื่องราวและบอกสิ่งใดกับคุณบ้าง ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ มาดูกันค่ะพลังงานของไพ่สำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกพลังงานบอกว่าว้าว2เหรียญวันนี้ใครเลือกไพ่ใบแรกนะคะ คุณอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินหรืออึดอัดหนักอกหนักใจเรื่องการเงินวันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ รอคอยเงินจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามามีข่าวดีเรื่องการเงินในหลาย ๆ เรื่องเข้ามา และมีความสำเร็จทางด้านการเงินวันนี้ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสิ่งใดอยู่บอกเลยว่าสำเร็จราบรื่นและมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะใครเลือกใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และคุณโชคดีเรื่องการเงินในวันนี้ค่ะ มาดูกันใบถัดไปเลยนะ ใบที่2ค่ะแต่แน่ๆแน่ๆใบที่2ว้าวคุณกำลังรอคอยข่าวดีเรื่องการเงินไหมจะสำเร็จวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินนะคะบอกเลยดวงอุปถัมภ์โดดเด่นมีคนหยิบยื่นเงินใส่มือแบบนี้โชคดีเรื่องการเงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินอะไรไว้สำเร็จรอคอยข่าวดีเรื่องการเงินอะไรไว้ราบรื่นจะได้เงินเข้ามาในมือคุณอย่างแน่นอนเรื่องการเงินสิ่งที่คุณหวังหรือปรารถนาไว้จะสำเร็จและได้รับข่าวดีค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วและเลือกไพ่ใบที่2วันนี้ให้คุณได้เงินดั่งหวังและตั้งใจเจรจาตกลงการเงินกับคนรักดวงอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเลยว่าสำเร็จสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะคะและอาจจะมีโอกาสมีโชคลาภอะไรที่ไม่ต้องลงแรงไม่ต้องเหนื่อยหรือได้มาจากคำพูดคุณมีโอกาสได้เข้ามาค่ะวันนี้และเป็นเงินก้อนใหญ่หลักแสนหลักล้านด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคนเลือกไพ่ใบที่2พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณโชคดีค่ะมาดูกันใบถัดไปใบที่3ค่ะ ปึ๊บว้าว5เหรียญใบที่3ใครหนักอกหนักใจเรื่องการเงินวางแผนอยากจะปลดหนี้ในวันนี้คุณจะได้ปลดหนี้หรือกำลังรอคอยอะไรอยู่เกี่ยวเรื่องการเงินวันนี้ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินแน่ๆค่ะบอกเลยนะคะและการเงินของคุณเนี่ยดูคนเลือกไพ่ใบที่3เจอปัญหาหนักอกหนักใจเรื่องการเงินเยอะมากแต่หลังจากที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณเลือกไพ่ใบที่3นี้หลังจากนี้ไปการเงินของคุณจะดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาลองเงินได้เงินปัญหาเรื่องหนี้สินของคุณจะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครผ่านมาแล้วแล้วเลือกไพ่ใบที่3ขอให้คุณได้ปลดหนี้นะคะโอเค วันนี้พี่หมอน้ำหวานก็ยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปขอให้ทุกคนที่เลือกไพ่มีแต่ความโชคดีและสำเร็จเข้ามาค่ะบ๊ายบาย